สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับครูยี่นะคะ ในรายวิชาสุขศึกษานะคะเทอมสองนะคะ สัปดาห์ที่สามนะคะ วันนี้นะคะครูยี่ก็จะพานักเรียนนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางเพศ แล้วก็สุขอนามัยทางเพศนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของการปฏิบัติตนในการดูแล แล้วก็การรักษาสุขภาพอนามัยทางเพศนั่นเองนะคะ ในการปฏิบัติตนเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเพศในด้านร่างกาย แล้วก็ปฏิบัติตนเกิดเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเพศในทางด้านจิตใจอารมณ์แล้วก็สังคมด้วยนะคะ การปฏิบัติตนในการดูแลแล้วก็รักษาสุขอนามัยทางเพศนะคะ สุขอนามัยทางเพศหมายถึงอะไรนะคะ ก็คือการมีความรู้ความเข้าใจ แล้วก็สามารถดูแลสุขอนามัยทางเพศได้อย่างเหมาะสมตามวัยนั่นเองนะคะ การปฏิบัติตนเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเพศด้านร่างกายนะคะ หนึ่งก็คือการอาบน้ำฟอกสบู่ชำระร่างกายให้สะอาดอย่างน้อยวันละสองครั้งนะคะ หรือหลังจากออกกำลังกายแล้วก็เล่นกีฬานั่นเอง สองนะคะ ใช้สบู่ทำความสะอาดอวัยวะเพศทุกครั้งเมื่ออาบน้ำแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดตัวซับให้แห้งนะคะ สามนะคะ ทำความสะอาดอวัยวะเพศทุกครั้งนะคะ หลังขับถ่ายปัสสาวะแล้วก็อุจจาระนะคะ เพศหญิงเช็ดหรือล้างจากด้านหน้าไปด้านหลังนะคะ แล้วก็ซับให้แห้งนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคจากทวารหนักเข้าสู่อวัยวะเพศของเรานั่นเอง สี่นะคะ ล้างหน้าด้วยน้ำสะอาดหรือใช้สบู่อ่อนๆแล้วล้างด้วยน้ำที่สะอาดวันละไม่เกินสามครั้งนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดสิวนั่นเองนะคะ หากเราล้างบ่อยๆเกินไปนะคะ ก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยแห้งนะคะ ห้านะคะ ตัดเล็บมือให้สั้น แล้วก็หมั่นล้างมือให้สะอาดนะคะ ไม่ใช้มือสกปรกสัมผัสใบหน้านะคะ เพราะจะทำให้เกิดสิวได้นั่นเอง หกนะคะ ก็คือสวมใส่เสื้อผ้าชุดชั้นในถุงเท้าแล้วก็รองเท้าที่ซักสะอาดแห้งสนิทนะคะ และไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นนะคะ เพื่อป้องกันโรคติดต่อนั่นเองนะคะ เจ็ดนะคะ ก็คือรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนั่นเองนะคะ แปดนะคะ หากเรามีความผิดปกติที่อวัยวะเพศนะคะ จะต้องรีบบอกคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองให้ทราบนะคะ เพื่อหาวิธีในการแก้ไขหรือว่าพาไปพบแพทย์นั่นเองนะคะ ข้อเก้านะคะ เพศหญิงเราเนี่ยจะต้องดูแลรักษาความสะอาดร่างกายนะคะ ระหว่างที่มีประจำเดือนนะคะ อย่างถูกต้องดังนี้นะคะ อ่า หนึ่งเลยนะคะ ผู้ชายก็ฟังไปด้วยได้นะคะอ่ะหนึ่งเลยนะคะ ก็คือเตรียมผ้าอนามัยไว้ให้พร้อมนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าอนามัยนะอย่างถูกต้องนะคะอ่าเห็นไหมคะ ผ้าอนามัยก็จะเป็นแผ่นแบบนี้เนาะ เราก็ต้องเตรียมให้พร้อมนะคะ แล้วก็ลอกกระดาษกาวที่อยู่ ด้านหลังผ้าอนามัยออกนะคะอ่ะอันนี้เนาะ นี่นะคะกาวมันจะมีกาวแปะอยู่ด้านหลังแล้วก็ลอกออกนะคะแล้วก็ติดด้านที่มีกาวกับด้านในของกางเกงชั้นในนะคะอ่ะก็คือเอาด้านหลังเนี้ยแปะลงไปกางเกงข้างในตรงนี้นะคะแล้วก็พับปีบลงนั่นเองนะคะสองนะคะเปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยๆแล้วก็ ผ้าอนามัยที่ใช้แล้วนะคะควรห่อกระดาษแล้วก็ทิ้งลงในถังขยะให้เรียบร้อยนะคะ สามนะคะทำความสะอาดอวัยวะเพศขณะอาบน้ำโดยชำระจากด้านหน้าไปด้านหลังนะคะไม่ฉีดเข้าไปในส่วนช่องคลอดแล้วก็ไม่ควรลงสระว่ายน้ำหรือเล่นน้ำในแม่น้ำลำคลองนะคะขณะที่เรามีประจำเดือนเพราะอาจจะทำให้เราเนี่ยติดเชื้อโรคได้นั่นเองเนาะ สี่นะคะเมื่อมีอาการปวดท้องระหว่างมีประจำเดือนนะคะนักเรียนเนี่ย หลายๆคนนะคะผู้หญิงที่มีประจำเดือนเนี่ยก็จะชอบปวดท้องนะคะเมื่อเราปวดท้องเราจะต้องทำยังไงนะคะก็คือเราจะต้องดื่มน้ำอุ่นนะคะแล้วก็นอนพักนะคะหากปวดท้องมากๆเนี่ยก็ให้เราเนี่ยใช้กระเป๋าน้ำร้อนนะคะประคบบริเวณหน้าท้องนะคะหากยังไม่ดีขึ้นนะคะค่อยรับประทานยาแก้ปวดนั่นเองนะคะ ห้านะคะก็คือจดบันทึกวันแรกที่เป็นประจำเดือนนะคะ เพื่อจะได้เตรียมความพร้อมในวันที่ประจำเดือนมาในครั้งต่อไปนะคะโดยปกติเนี่ยประจำเดือนจะมาทุกทุกๆยี่สิบแปดวันนะคะสมมุติว่าเราเป็นประจำเดือนนะคะในวันที่ ในวันที่หนึ่งอ่ะสมมติในเป็นเป็นวันที่หนึ่งเนาะเราก็นับไปอีกยี่สิบแปดวัน อ่ะ แล้ว พอครบยี่สิบแปดวันนะคะก็จะเป็นวันประจำเดือนของเรามาอีกนะคะประจำเดือนของแต่ละคนเนี่ยบางคนก็อาจจะมาตรงนะคะอย่างเช่นคนที่มาวันที่หนึ่งก็จะมาวันที่หนึ่งตลอดนะคะแต่บางคนก็อาจจะเคลื่อนนะคะจากเลื่อนจากวันที่หนึ่งเป็นวันที่สองเป็นวันที่สาม สี่ ห้าบ้างนะคะแล้วแต่ร่างกายของ ผู้หญิงนะคะแต่ละคนเนาะเพราะฉะนั้นนะคะให้เราเนี่ยจดบันทึกวันแรกที่มีประจำเดือนเพื่อที่เราจะได้เตรียมความพร้อมเผื่อเรามีรอบถัดไปเรามีประจำเดือนเนี่ยเราจะได้ รู้วิธีเตรียมผ้าอนามัยนะคะเตรียมวิธีการดูแลนะคะ เนาะ สองนะคะเรามาดูการปฏิบัติตนเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเพศในด้านจิตใจอารมณ์แล้วก็สังคมกันบ้างนะคะวิธีการปฏิบัติตนเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเพศในด้านจิตใจอารมณ์แล้วก็สังคมนะคะมีวิธีการดังนี้นะคะหนึ่งก็คือทำจิตใจให้แจ่มใสอยู่เสมอแล้วก็แสดงออกทางอารมณ์อย่างเหมาะสมนั่นเองนะคะ สองนะคะ เมื่อวิตกกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะคะ ควรขอคำแนะนำจากคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง แล้วก็ผ่อนคลายอารมณ์ด้วยการทำกิจกรรมที่เหมาะสมนะคะ สาม เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์เช่นหงุดหงิดโกรธเศร้า ควรแสดงออกอย่างเหมาะสมนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมที่สนใจเพื่อผ่อนคลายความรู้สึกนั้นนะคะ อย่างเช่นเล่นดนตรี เล่นกีฬา ดูหนังฟังเพลงอย่างนี้นะคะ ทำในสิ่งที่เราชอบนั่นเอง อ่ะ อย่างในภาพนี้ก็จะเป็นการเล่นดนตรี ทำจิตใจให้เบิกบานนะคะ การเล่นกีฬาก็จะช่วยผ่อนคลายความเครียดของเราได้ด้วยเนาะ อ่ะ สี่นะคะ ช่วงอายุนี้นะคะ นักเรียนบางคนเนี่ยสามารถเกิดอารมณ์ทางเพศได้เป็นธรรมชาติปกติของมนุษย์ ซึ่งการแสดงออกทางอารมณ์เพศนะคะ อย่างเช่นการระบายอารมณ์ทางเพศนะคะ ควรทำในสถานที่ที่มิดชิดนะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมส่วนตัวนะคะ ห้านะคะ แล้วก็ยอมรับแล้วก็ภาคภูมิใจในตนเองเนาะ หกนะคะ เลือกคบเพื่อนที่ดีนะคะ ไม่คบเพื่อนที่เกเรหรือติดสารเสพติดนะคะ เพราะว่าถ้าเราคบเพื่อนที่เกเรติดสารเสพติดนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยพลอยติดสารเสพติดนั้นไปด้วยนั่นเอง เจ็ดนะคะ รู้จักการเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ เห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ ไม่เอาแต่ใจตนเองเนาะ แปดนะคะ มีน้ำใจต่อเพื่อนนะคะ ให้ความช่วยเหลือเมื่อเพื่อนมีปัญหา แล้วก็มีความรับผิดชอบต่องานกลุ่มด้วยนะคะ การมีความรับผิดชอบต่อการทำงานกลุ่มเนี่ยจะทำให้เข้ากับเพื่อนได้นั่นเองเนาะ ใครๆก็อยากคบ ใครๆก็อยากจะให้เราเนี่ย เข้าหาอยากจะทำงานกับเรานะคะ เก้านะคะ เมื่อมีปัญหาหรือไม่สบายใจนะคะ ควรที่จะปรึกษาแล้วก็ขอคำแนะนำจากคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง หรือว่าจะเป็นคุณครูก็ได้นะคะ สิบนะคะ ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของครอบครัวนะคะ โรงเรียนชุมชนแล้วก็สังคมนะคะ ก็จะ สิบเอ็ดนะคะ เริ่มสนใจเพื่อนต่างเพศนะคะ เพื่อนเพศเดียวกันหรือเพื่อนทั้งสองเพศนะคะ และต้องการเรียกร้องให้คนที่ชอบรวมทั้งคนรอบข้างมาสนใจตน จึงพยายามแสดงออกให้เด่นกว่าเพื่อนคนอื่นๆ อย่าง อย่างไรก็ตามนะคะ นักเรียนไม่ควรใช้วิธีแกล้งเพื่อนเพื่อต้องการเป็นที่สนใจนั่นเองนะคะ กูเห็นหลายๆคนเลยนะคะ ก็จะชอบแกล้งเพื่อนนะ อย่างเช่นเนี่ยผู้ชายเนี่ยก็จะชอบแกล้งเพื่อนผู้หญิงนะคะ เพื่อที่จะให้ เพื่อนคนนั้นอะสนใจเรา แต่ จากการที่เขาจะสนใจเรากลายเป็นว่าเขาเกลียดเราแทนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าใช้วิธีการแกล้งเขาเพื่อให้เขาสนใจนะคะ ถ้าเราอยากให้เขาสนใจนะคะ อยากให้เขา เป็นเพื่อนกับเรานะคะ เราก็ควรที่จะมีน้ำใจนะคะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ แล้วก็ส่งความรู้สึกดีๆ พูดดีๆกับเขานั่นเองนะคะ ไม่ไปแกล้งกันเนาะ สิบสอง นะคะ ก็คือยอมรับในตัวตนของเพื่อน แล้วก็ปฏิบัติกิจกรรมร่วมกันตามปกตินะคะ
เฮ้ยส่งมาส่งมาส่งมา
เฮ้ยเป็นไงนาย
เฮ้ยเป็นไงได้หรือเปล่าได้เรื่องไหม
เป็นไง เฮ้ยของเราได้เมื่อคืนโหยทำแทบตายเหรอ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเป็นไงกันบ้าง ปิดเทอมไปเที่ยวเล่นสนุกที่ไหนกันมาบ้างคะ เอาละจ้าเดี๋ยวคุณครูจะให้ออกมาเล่าทีละคน แต่ว่าเรามาเริ่มเรียนวิชาสุขศึกษาเรื่องเพศศึกษากันนะคะ เอ นักเรียนรู้สึกตัวกันไหมคะว่านักเรียนหญิงและนักเรียนชาย เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายอย่างชัดเจนขึ้นแล้ว
อืม
ถ้าอย่างนั้นในวิชาแรกของการเปิดเทอมวันแรก ครูมีงานให้นักเรียนส่งภายในคาบค่ะ คุณครูจะให้เวลา สามสิบ นาทีเข้าห้องสมุดไปค้นคว้า แล้วจับกลุ่มมาเล่าสรุปสิ่งที่นักเรียนไปค้นคว้ามาได้ ดีไหมคะ
ค่ะ
ครูขอตั้งหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับการพัฒนาการทางเพศ และสุขอนามัยทางเพศสำหรับนักเรียนที่ควรรู้แล้วกันนะคะ
เฮ้ย เราว่าเราไปหาอะไรสนุกสนุกเล่นกันดีกว่านะ ไม่เห็นต้องมาหาหนังสืออะไรไปสรุปให้ครูฟังเลยอะ เอาน่า ครูให้เวลาตั้งครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวอีกสิบนาทีสุดท้าย เราเดินมาห้องสมุดหาอะไรก็ได้ จะไปยากอะไร ก็แค่บอกว่าจากทารกก็เป็นเด็ก โตมาหน่อยก็เดินได้ แล้วก็เข้าเรียน แล้วก็เป็นวัยรุ่นทำงาน แล้วก็แก่ แค่นี้เอง อ้าว แล้วเรื่องสุขอนามัยล่ะปาโทพวกนายไม่อาบน้ำกันหรือยังไง ก็อาบน้ำฟอกสบู่ทุกวันแค่นี้เอง อืม เอ วันนี้เรามี card fighting มาด้วย แม่เราเพิ่งซื้อให้เมื่อวานอะมาเล่นกันเถอะ เฮ้ย เป็นไงนาย
เฮ้ยเป็นไงได้เรื่องหรือเปล่าได้เรื่องไหม
เฮ้ย ของเราได้
เป็นยังไงบ้าง คงได้อะไรมาเล่าให้ครูฟังเยอะเลย อ่ะ เคน กลุ่มเคน มีกี่คนคะ ออกมาเป็นกลุ่มแรกเลยละกัน
นี่นายนั่นแหละ นายเอาไปพูดเลย
นายเป็นหัวหน้า
เฮ้ย
นายแหละ
ใช่ใช่ นายไปสิ
เออคือว่า จากจากทารกก็กลายเป็นเด็ก แล้ว
หยุดก่อนค่ะ นี่กลุ่มของเคนไม่ได้ไปค้นคว้าข้อมูลมาใช่ไหม และมัวแต่ทำอะไรกันอยู่ ครูจะให้เวลาอีกหนึ่งวันพรุ่งนี้มาอธิบายให้เพื่อนๆฟังด้วย พร้อมกลุ่มของใบเฟิร์น แต่ว่าตอนนี้ครูจะทำโทษกลุ่มของนักเรียน เนื่องจากไม่ปฏิบัติตามงานที่ครูมอบหมายให้
ไม่น่าเลย
นายแหละนายแหละนายแหละ
นายแหละ
นายอะ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ย พรุ่งนี้จะเอาอะไรไปพูดอ่ะ ถามพ่อแม่จะรู้ไหมนะ แล้วมันมีอะไรมากกว่าที่เรารู้เนี่ยเฮ้อ
<sighs>
ไม่ต้องตกใจ พี่ชื่อแรบบิทเป็นกระต่ายจากหนังสือสุขศึกษาจะมาช่วยไขปัญหาเกี่ยวกับเพศศึกษาให้กับเคนเอง วัยแรกรุ่นคือเด็กอายุประมาณ สิบ ปีขึ้นไป มีการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกายและจิตใจ เพื่อปรับตัวให้พร้อมเข้าสู่วัยรุ่น เด็กวัยน้องๆเนี่ยจะมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วเป็นพิเศษเลยละ เช่น การเปลี่ยนแปลงของเพศชาย มีหนวด มีขนขึ้นที่รักแร้ หน้าอก และอวัยวะเพศ มีเสียงแหบ มีส่วนสูงเพิ่มขึ้น แขนขายาวขึ้น มือและเท้าใหญ่ขึ้น จนบางทีทำให้เรารู้สึกเก้งก้าง หยิบจับข้าวของก็มักจะทำตกหล่นบ่อยๆ เพราะการเจริญเติบโตของอวัยวะยังไม่สัมพันธ์กัน อาการแบบนี้เป็นกันทุกคนครับ แต่จะแสดงออกช้าเร็วมากหรือน้อย ก็ขึ้นอยู่กับการปรับตัวของน้องๆแต่ละคน และในการเจริญเติบโตทางร่างกายของเด็กหญิง จะเร็วกว่าเด็กชายเล็กน้อย มีขนขึ้นที่หัวหน่าว หน้าอก และสะโพกขยายขนาดขึ้น ส่วนการพัฒนาการทางเพศของเด็กผู้ชาย และเด็กผู้หญิงจะแตกต่างกัน ซึ่งเกิดจากการทำงานของฮอร์โมนเพศชาย และฮอร์โมนเพศหญิง เด็กผู้ชายเมื่อเข้าสู่วัยรุ่น อัณฑะจะได้รับการกระตุ้นให้มีการสร้างฮอร์โมนเพศชายหลายชนิด ที่สำคัญคือเทสโทสเตอโรนทำหน้าที่ควบคุมพัฒนาการในความเป็นชาย ส่วนเด็กผู้หญิงเมื่อเข้าสู่วัยรุ่น รังไข่จะได้รับการกระตุ้นให้มีการสร้างฮอร์โมนเพศหญิงหลายชนิด แต่ที่สำคัญคือเอสโตรเจนทำหน้าที่ควบคุมพัฒนาการในความเป็นหญิง อวัยวะเพศชายเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ที่มองเห็นได้ชัดเจนจากภายนอก คือองคชาตและลูกอัณฑะ ส่วนของเด็กหญิงค่อนข้างจะเร้นลับ ถึงแม้จะเห็นได้จากภายนอกคือหัวหน่าวและแคมใหญ่เท่านั้น แต่อวัยวะสำคัญที่ทำหน้าที่สืบพันธุ์จริงๆ อยู่ภายในร่างกายคือ ช่องคลอด มดลูก ท่อนำไข่ และรังไข่ครับ อาบน้ำทุกครั้งควรล้างอวัยวะเพศด้วยน้ำและสบู่ทุกวัน อย่างน้อยวันละสองครั้ง และไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้น
อืม ก็แค่อาบน้ำฟอกสบู่ ก็น่าจะโอเคแล้วนะ
โดยเด็กชายทำความสะอาดโดยรูดหนังหุ้มปลายองคชาตขึ้นมา ให้ส่วนหัวอวัยวะเพศโผล่ตรงนี้จะมีสารข้นเหลวหรือขี้เปียกติดอยู่ จึงต้องทำความสะอาดล้างให้หมด และจากนั้นซับให้แห้ง สำหรับเด็กหญิง หลังทำความสะอาดล้างแล้ว ให้ใช้ผ้าสะอาดอ่อนนุ่มซับให้แห้ง ระวังอย่าเช็ดแรงเกินไป จะเกิดเป็นแผลได้ และหลังจากการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระ ก็ควรล้างทำความสะอาดทุกครั้ง ในเด็กหญิงให้ทำความสะอาดจากอวัยวะเพศไปถึงทางทวารหนัก เพื่อไม่ให้เชื้อโรคจากทวารหนัก ติดต่อมายังช่องคลอดส่วนหนึ่งของอวัยวะเพศหญิง
ควรสวมเสื้อผ้าที่ไม่มีกลิ่นอับชื้น สวมกางเกงชั้นในให้ขนาดพอดี ไม่คับแน่นจนเกินไป และไม่ใช้ผ้าเช็ดตัว เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม ปะปนกับผู้อื่น หากเพื่อนๆเกิดความสงสัย หรือเกิดสิ่งผิดปกติกับอวัยวะเพศ ควรปรึกษาผู้ปกครองหรือคุณครูครับ จบการรายงานแล้วครับ ว้าว
อื
อู้
ม
เบ้
เฮ้ยส่งมาส่งมาส่งมา
อ่าวันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วนะคะ สัปดาห์หน้านะคะ ครูยี่จะพานักเรียนนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ นักเรียนอย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้ครูยี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ